สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกทุกท่านนะครับอ่ะ วันนี้ก็มาดูนะครับเป็น ข้อมูลนะครับ วิ่งบนปักหลักร้อยบนนั่นเองนะครับ อ่าสูตรนี้เนาะในงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปเต็มๆเลยนะแอดก็ต้อง ขอโทษนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านด้วยเนาะอ่ะก็ ถือว่านะครับพลาดกันไปนะ <laughs> ในงวดที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นนะครับของตัวเลขเนาะในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ จงใช้วิจารณญาณนะครับของท่านในการ รับชมนะครับแล้วก็เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกข้อมูล ในการนำไปคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการ เลือกซื้อนะครับรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆสูตรและก็ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงแนวทางนะครับ การบวกกันของตัวเลขเท่านั้นนะครับดังนั้นใช้วิจารณญาณนะของเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านในการวิเคราะห์พิจารณา แล้วก็เลือกข้อมูลนะครับนำไปใช้งานด้วยตัวของเพื่อนเองนะครับ วันนี้จะไปนะครับหลักร้อยบนนะจำนวนสามสูตรนะครับที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยบนตัวเดียวนะครับหนึ่งสูตรนะแล้วก็หลักร้อยบนนะครับสองตัวนะครับหนึ่งสูตรแล้วก็ ปิดท้ายนะครับกันด้วย หลักร้อยบนนะครับแบบสี่ตัวนะครับจำนวนสองสูตรนะครับประกบชนกันมาดูว่าหลักร้อยงวดนี้นะครับแนวทาง นั้นนะครับจะไปนะทิศทางใดนะครับก็นำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันดูนะเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ มาดูนะครับหลักร้อยบนนะครับสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับอ่ารางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับสี่ หนึ่งเจ็ดเนาะอ่ะสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ หลักร้อยบนนะครับสูตรนี้นะที่ผมคาดการณ์ว่ามันไม่มาก็มาจังเบอร์เลยนะ เข้าไปนะครับตรงๆนะหลักร้อยบนนะครับ อ่ะมาดูงวดอ่ะสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณกันสักนิดหนึ่งนะครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนนะครับอ่าสี่ครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักอ่าร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่นะครับ อ่า สามบวกกันสี่ครั้งได้สิบสองนะครับจะได้ผลเท่ากับสองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกสองได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับสูตรนี้ได้ เป็นวิ่งสี่นะครับปักหลักร้อยบนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงวด วันที่สิบหก กรกฎาคมกันเลยนะครับใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะก็คือ อ่า เก้าแปดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เก้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหกหนึ่ง รางวัลเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ สองสี่สอง รางวัลเลขท้ายนะครับครั้งที่สอง ห้าสี่สอง ห้า สี่ สองนะครับอ่ะ มาร์กตำแหน่งที่จะบวกนะครับก็จะใช้หลักแสนนะครับอยู่ที่จำนวนสี่ครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบนะครับเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งจากนั้นก็บวกด้วยเลขสามคงที่นะครับ เก้าบวกกันสี่ครั้งได้นะครับเก้า สี่ สามสิบหกนะครับให้เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหกมาบวกนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วิ่งตัวเดียวปักหลักร้อยบนงวดนี้นะครับหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับ สูตรนี้ได้วิ่งตัวเดียวปักหลักร้อยบนนะครับเป็นเลขสามนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะจะมาไม่มาไม่รู้นะครับนะเป็น เพียงการคาดคะเนเท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู สูตรที่สองนะครับเป็นสูตรวิ่งปักหลักร้อยบนแบบสองตัวนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดที่ผ่านมานะครับสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับอ่ะ สี่กับหกนะครับ ตัวที่มาเป็นเลขสี่อ่ะทีนี้เรามาดู งวดนะครับอ่ะมาดูสูตรกันก่อนเนาะผล บวกงวดที่ผ่านมานะครับหกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามได้เท่ากับสามสิบสี่นะครับจากนั้นบวกสองคงที่ได้หกนะครับนะงวดที่ผ่านมาได้สี่ หกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันนะครับ เก้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับผลรางวัลที่หนึ่งเนาะเก้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับอ่าใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับก็คือหก หนึ่ง และก็นะครับรางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สอง แปด เจ็ด ตำแหน่งที่ใช้บวกนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบนะครับล่างหนึ่งครั้งนะแล้วก็หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สองครั้งบวกด้วยสามคงที่ สองบวกสองได้สี่นะครับอ่ะมาดูผลบวกสูตรที่สองนะครับแปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับเก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกบวกสี่ได้สามสิบ สามสิบบวกสามได้เท่ากับสามสิบสามนะครับอ่ะได้สามนะครับชนกันกับวิ่งตัวเดียวเลยนะครับจำเบอร์นะแต่จะมาไหมนะเพื่อนๆนะบวกสองคงที่นะครับสามบวกสองได้ ห้านะครับอ่ะ ก็น่าจะเด่นนะครับหลักร้อยบนที่เลขสามนะสำหรับสองสูตรนะครับที่ผ่านมาเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบสี่ตัวกันบ้างนะครับอ่ะแบบสี่ตัวเนาะ สูตรนี้นะครับอ่าสี่ตัวนะอ่ามีสูตรเดียวนะครับนะในงวดที่แล้วนะครับนะสูตรนี้นะที่เดินต่อส่วนสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับหลักร้อยบนนะอ่ะเข้าไปนะครับ สูตรที่สองนะครับสามสี่เจ็ดหนึ่งนะอ่ะผมจะคำนวณให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสองสูตรนะเพื่อที่จะเทียบชนนะครับและก็อยู่ที่น้ำหนักนะเพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับงานสูตรไหนก็ว่ากันไปนะครับ หลักร้อยบนนะครับอ่า สูตรแรกนะครับนะสูตรแรกนะ นะครับใช้หลักแสนนะครับจำนวนสองครั้งนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งอ่าโทษทีครั้งที่สองเนาะอ่าโทษทีนะครับ บวกด้วยห้าคงที่นะครับงวดนี้นะผลบวกนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาหกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกแปดได้ สิบสองบวกแปดได้อ่า ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกศูนย์ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสามนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้สี่นะครับสี่ บวกหนึ่งคงที่ได้ห้านะครับแล้วก็ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก สาม สี่ ห้า หกนะครับอ่ะมาดูงวดนี้กันนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ เอ้ยโทษทีเก้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งนะครับอ่าใช้เลขหน้าครั้งที่สองนะครับ สองสี่สอง เลขท้ายครั้งที่สองนะครับห้าสี่สอง ห้า สี่ สองนะครับอ่า สูตรแรกนะครับนะ ใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ ร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ได้สี่สิบ สี่สิบบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบห้านะครับ อ่ะโทษทีนะครับผมน่าจะบวกผิดนะ แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบนะยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ได้สี่สิบ สี่สิบบวกห้าได้สี่สิบห้านะครับ
From the sky, two girls shake the booty on the side. Girl, you look good with the size.
โทษทีนะครับนะ ใส่ตำแหน่งผิดไปนะครับนะ ขออภัยด้วยนะครับเนาะอ่ะ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับนะอันนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะครับนะผลบวกดังนั้นงวดอ่าเมื่อกี้ที่ผ่านมานะก็จะผิดไปนะครับเนาะ แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกสองได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้า ได้สามสิบนะครับสามสิบบวกสี่ได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้าได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองนะครับอ่าไปคนละทางกันเลยนะครับนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ หลักร้อยบนนะอ่ะ สูตรนี้ปันนะครับอ่าได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วิ่งอ่าร้อยบนนะครับวิ่งตัวเดียวสามนะครับอ่าสองตัวสามกับห้านะ สูตรสี่ตัวนะครับเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งสูตรกันนะครับ สูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนั้น มาดูสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับสูตรที่สองเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่า เก้า แปดหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับสูตรที่สองนั้นอ่านะครับ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างด้วยนะครับก็คือหกหนึ่งนะ อันนี้สูตรที่สองนะครับนะสูตรใหม่เนาะ อ่า แล้วก็นะครับรางวัลเลขท้ายครั้งที่สองนะครับห้าสี่สอง ห้า สี่สองนะครับ สูตรที่สองนั้นจะใช้นะครับหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหมื่นนะครับจำนวนสามครั้งแล้วก็หลักพันนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็นะครับหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองนะครับสองครั้งนะไม่มีเลขบวกคงที่นะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับสอง อา สี่บวกกันสองครั้งได้แปด สูตรที่สองนะครับเก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดนะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับสูตรที่สองได้เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกสี่คงที่ได้เจ็ดนะครับอ่ะ สูตรที่สองนะครับเก้าศูนย์สามเจ็ด เก้าศูนย์สามเจ็ดนะครับ หลักร้อยนะครับ เด่นนะครับสองสูตร วิ่งนะครับชนสามนะเพื่อนๆนะครับสามนะครับ หลักร้อยนะครับอีกสองสูตรนะลองนะครับเป็นเก้ากับศูนย์นะน่าจะมีนะครับข้อมูลอยู่เท่านี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหลักร้อยบนนะครับ เลือกสามนะครับหรือว่าจะเลือกเก้าเลือกศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอนะครับ สรุปกันอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอันดับแรกฟันหลักร้อยบนไปที่เลขสามกันก่อนนะครับที่ชนนะครับไปสามสูตรนะครับ ตัวรองนั้นเป็นเก้ากับศูนย์นะแต่ถ้านะครับ ไม่มั่นใจนะเลขวิ่งนะครับเราเลือกเลขสูตรสี่ตัวนะครับจะเด่นที่เก้าศูนย์นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านอ่ะวันนี้นะครับจบข้อมูลนะหลักร้อยนะครับกันไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับหวังว่าข้อมูลนะจะไปตรงกับผลการออกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ อ่าจะถึงนี้นะครับอ่ะก็ คอยลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลหลักร้อยรอดูในชุดสรุปนะครับสำหรับวันนี้อ่ะจบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ